สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะไกด์ dungeon BLACK SECTOR Pro dungeon นี้ยุ่งยากซับซ้อนและผมลองลงคนเดียวแล้วไม่
Okay, communications are working.
ผ่านครับ
Now that you've entered the Zone of Haze, proceed with caution.
ดูห้ องแรกนะมันจะมีสัญลักษณ์ข้างบน
The earth and the sky reflect one another.
กับสัญลักษณ์ข้างล่าง อันนี้เป็นสามเหลี่ยมแนวตั้ง
That's what the engraved ones said in regards to opening a passage.
แล้วก็มี 1 จุด เห็นไหมครับมันมี 1 จุดขีด
A glow point on the ground and the sigil hanging underneath must be combined.
อันนี้เป็น พระจันทร์แล้วก็มีจุด 2 ขีดความหมายของมันก็คือ
Try to break them and then doorway.
ให้ยิงเป้าแรกเป็นไอตัวสี่เหลี่ยม เป้า ที่ 2 เป็นพระจันทร์
Once you grasp the basics, you can unlock even the most complex systems.
2 ก็จะเปิดกลไก ตรงนี้เขาทำเป็นไกด์ให้เพื่อให้เราเอาไปใช้ตลอดทั้ง dungeon ครับ เมื่อเราเจอสถานการณ์แบบ นี้
Watch out for the dark.
ให้ดู ว่าเสาไหน
It'll eat away at your consciousness until it kills you.
1 จุดก็ เป็นเสาที่ต้องโดนทำลาย
Fortunately, there's a solution.
เป็นอันดับแรก
Remember Fisker Harbor?
เสาไหน 2 จุด เสาไหน 3 จุด แล้ว ก็ 4 จุด
If you're close enough, the light swords can protect against the dark.
ตามลำดับ ไอสิ่งที่มันไปประจำอยู่ ตรงนั้นอาจ
We need to reach the next low point as soon as possible.
จะเป็น monster หรืออาจจะเป็น สัญลักษณ์ให้เรา
There are other ruins around that seem to be from the same ancient civilization.
ทำลายก็ได้ ทีนี้ในระหว่างที่เล่นเนี่ยครับ ช่วงที่เรา move จากโซนหนึ่งไปโซน
When I think of the resources Rosetta put into
หนึ่ง มันก็จะยังมี
I don't think it's to benefit all humankind.
การ dot
As for what they really want,
บอสเนี่ย กลไกของ
we can discuss that when we
ห้องมันจะ dot เราครับ dot เราให้ติด stack เลือดลดเรื่อยๆ จนถึง 10 stack เราจะต้องรีบเคลื่อนที่จากเสาหนึ่งมาอีกเสาหนึ่งแบบไวๆเลยครับ หาเส้นทางอาจจะมองหาเส้นทางก่อน แล้วก็วิ่งก็จะดี หรือดูจากคลิปนี้ก็ได้ครับ แล้วก็จะ มี monster มาคอยขัดขวางเราตามทาง
Those Rosetta soldiers were consecrated by the dark.
เนี่ย
They're beyond saving.
พอเรามาอยู่เสาแสงเนี่ย
Although
ตัว dot
Rosetta, a few lost troops is surely a
นะครับ debuff จะไม่มีละแต่ตอนนี้เห็นไหมมีครับ
expense.
มันจะแดงๆ แล้วมันจะ1 stack 2 stack 3 stack ถ้าถึง 10 stack เราทนไม่ไหวครับ ยังไงก็ตาย เม็ดเสาพวกนี้เนี่ยครับ ตามทางเนี่ย มันจะมีไว้เวลาเราฆ่า monster ระดับ elite ได้ บางครั้งเสาก็จะไม่ส่งแสง เราก็ต้องฆ่า monster เนี่ยแหละครับ เพื่อเก็บไอ้เม็ดแสงนี่แหละ แล้วก็มาขว้างใส่เสาให้เสามันมีแสง ถ้าเสามีแสงแล้ว เราก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ เพราะว่ามันจะช่วยล้าง stack ให้เราได้ด้วย เส้นทางพวกนี้ที่ผมบอกว่าลงคนเดียวไม่ผ่านเพราะว่ามันไม่มีการปราณีเรื่องจำนวน monster ครับ ในการลง dungeon นี้แม้ว่าคุณจะลง 1 หรือ 2 หรือ 3 หรือ 4 คน มันจะมี monster เท่ากันครับ แล้วพอลงคนเดียวปั๊บ monster ทุกตัวมันโฟกัสที่เรา มันก็เลยยากมาก แต่ว่าเรื่อง monster มันจะน้อยลงครับ คือถ้าเกิดว่าเล่น 4 คนเรื่อง monster ก็เยอะ เล่นคนเดียวเรื่อง monster ก็น้อย แต่โดยรวมแล้วผมก็ว่ามันยากอยู่ดีนะ
Don't worry, these glow points are merely dormant. We can restart them with enough energy, but to get that energy, we'll need to find materials here. Look, those deviants ahead should be a good source. Defeat them, then use the Stardust Polymer and the rockets to restart the glow point. Good job. This is going better than I thought. Let's keep moving.
I've gone through all the archaeological reports on these ruins. I have to say, it's fascinating stuff. Its inhabitants were once powerful enough to challenge rift space and even bent great ones to their will. And then such a mighty civilization vanished overnight, leaving only mysteries behind. Isn't it tantalizing? We should explore more of these ruins.
มาถึงห้องนี้ ก็เกือบถึงบอสแล้วครับ ถึงบอสใหญ่แล้ว อันนี้ความซับซ้อนมันจะมากขึ้น ตรงที่ว่า
Careful.
เราจะเห็นว่ามันจะมีแท่นเสานะครับ
That big guy up ahead seems tricky.
ซึ่งล็อกไว้ว่า
Look at its surroundings.
แท่นนี้คือเบอร์ 1 แท่นนี้คือเบอร์
Protected by the sigil.
2 แท่นนี้คือ เบอร์ 3 และแท่นนี้คือเบอร์
Ordinary weapons won't hurt it.
4 แต่ว่าทุก แท่นเนี่ย
Since Rosetta reached further than this, there must be some way to crack the sigil's protection.
มันไม่มี แสง ปรากฏ เราจะต้องฆ่า monster ระดับ elite ของที่นี่ครับ เพื่อเก็บ เม็ดสีทอง แล้วก็ไปขว้างใส่เสาให้เสามันเรืองแสง โดยที่ เราไม่จำเป็นต้องลำดับครับว่า จะขว้างใส่เสาไหนก่อน ขอให้มันเรืองแสงก็พอ แล้วก็ ห้องนี้จะไม่มี dot ครับ มันจะไม่มี dot ของ damage ของบอสหลักมากวนใจเราด้วย เพียงแต่ว่า ตรงพื้นที่ตรงกลางอ่ะมันจะมีเสาให้เราหมุนครับ หมุนเพื่อเปิด ช่องด้านบนสุดที่อยู่ตรงเพดานเนี่ยครับ เพดานไกลๆเราทางซ้ายเนี่ยนะจากในภาพเนี่ยนะ ให้เรายิง สัญลักษณ์นั้นตามลำดับครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราใส่เสาครบทุกเสาปั๊บเนี่ย เราก็ต้องมาดูลำดับการยิงด้วยว่าโอเคเสาที่หนึ่งที่เราจะต้องยิงเนี่ยสัญลักษณ์เป็น อะไร สัญลักษณ์ที่2เป็นอะไร3เป็นอะไรแล้วเราก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ พอเรายิง ได้ครบ เราก็สามารถทำ damage บอสใหญ่ได้ครับอย่างเช่นเนี่ย เมื่อกี้ผมโยนใส่เสาที่2ไปละ มันก็ติดแสงใช่ไหมครับก็แสดงว่า มันไม่ได้ลำดับว่าจำเป็นจะต้อง activate เสาไหนก่อนอย่างเนี้ยเสาลำดับที่4เป็น รูป นาฬิกาทราย ก็แสดงว่า ลำดับในการยิงเนี่ยจะต้องอยู่ลำดับ4อันนี้ก็จะเป็นตัวลำดับ3นะครับ คราวนี้พอเรา activate เสาทั้งหมดปั๊บเนี่ยเราก็มา ที่ตรงกลางนะหมุน ระวังตัวไปด้วยหมุนหมุนแล้วก็ดูว่าโอเคทำลายลำดับ1คืออะไรทำลายลำดับ2คืออะไรแล้วก็ทำลายตามลำดับไป แล้วหลังจากนั้นก็ ดวลกับบอส
Signal's protection is broken.
ของห้องนี้
Now's our chance.
บอสของห้องนี้ความน่ารำคาญของมันก็คือมันสามารถเพิ่มเลือดขึ้นได้ครับด้วยการที่ ถ้ารอบๆตัวมันอะมีซากศพของ พวก Deviant ที่มาสู้กับเราแล้วมันตายเนี่ย มันจะดูดศพพวกนั้นเข้าตัวแล้วก็เพิ่มเลือดได้ครับตัวนี้ผมเลยสู้อยู่นานเพราะตอนแรกไม่รู้ ดังนั้นวิธีสู้กับมันก็คือไปสู้กับมันไกลๆเลยครับ เพราะว่า Deviant ลูกน้องมันอะมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมาสุมๆอยู่ที่เรานี่แหละครับ เราก็ออกไปสู้กับมันที่ระยะไกลมากๆ Deviant มันจะได้สุมอยู่ที่เรามันจะได้ดูดศพไปกินไม่ได้ มันดูดศพกินเนี่ยเลือดมันขึ้นมาทีหนึ่งประมาณ 20% เลยนะ
We're nearing the end point of Rosetta's expedition. Be even more careful from this point on.
ห้องต่อมาห้องนี้ห้องสุดท้ายแล้วครับ มันจะเป็นบอส Secret Servitor เหมือนเดิมมีเสาประจำการอยู่นะครับทั้ง4ทิศเลย แล้วก็ ฆ่าไปเรื่อยๆครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย พอบอสเลือดเหลือประมาณ 60% มันจะ summon โคลนตัวมันเองจะหายไปแล้วมันจะ summon โคลนมันเองตัวดำๆเนี่ยออกมาประจำอยู่ 4 ทิศเลย โดยที่ มันจะบอก เนี่ยมันจะมีเสาบอก พร้อมจุดกำกับ ส่วนจุดที่มันเกิดด้านบนสุดก็จะเป็นสัญลักษณ์กำกับด้วย ก็จะต้องทำการยิงตามลำดับครับ อย่างเช่น เดี๋ยวดูจากภาพเนี่ย เราก็จะเห็นว่าจันเซี่ยวคือเสาที่ 1 ไอตัวโคลนที่มันอยู่เสาจันเซี่ยวอ่ะ มันก็ต้องถูกกำจัดเป็นลำดับที่ 1 แล้วหลังจากนั้นก็ดูเสาลำดับที่ 2กำจัดลำดับที่ 2 ไป เสาลำดับที่ 3กำจัดลำดับที่ 3 ไป แน่นอนว่านอกจากลูกน้อง ไอตัวที่มันเป็นโคลนเนี่ย เราจะต้องสู้ด้วยแล้ว ลูกน้องที่มัน summon ก็จะเกิดไม่หยุดครับ มันเลยช้า ผมก็เลยไม่มีภาพในส่วนต้นมาให้ชมกัน เพราะว่าผมใช้วิธีอัดย้อนหลังไป 10 นาที นั่นหมายความว่าเนี่ยคือผมสู้มา 10 นาทีแล้วครับ แล้วเพิ่งมาอัดได้ พอเราทำลาย ไอตัวโคลนทั้ง 4 ตัวครบแล้วเนี่ย บอสมันจะตัด phase เข้ามาให้เรายิงอีกแป๊บหนึ่งแต่พอเรายิงมาได้อีกแป๊บหนึ่งเนี่ย มันก็จะตัดเข้า phase สุดท้าย คือย้ายสถานที่เราไปอีกที่หนึ่งครับ
Bow down.
Bow down.
ตอนย้ายสถานที่ข้อควรระวังคือเราจะเกิดสูงมาก ถ้าไม่กางปีก ตกมาตายเลยนะ แล้วก็ถ้ากางปีกแล้วถลำออกข้างนอกก็ตก map ตาย blackout เหมือนกันครับ คราวนี้เนี่ย มันก็จะมีเสาทั้ง 4 เสาประจำเหมือนเดิมเลย แต่คราวนี้ เสาเนี่ย มันเปลี่ยนตำแหน่งได้ครับ คือสัญลักษณ์และเสา ที่มันแสดงจุด 1 2 3 4 เนี่ย มันจะมีจังหวะวูบคือบอสมันจะทำจังหวะวูบวูบ แล้วมันจะสลับตำแหน่งเสาว่าเดี๋ยวเสา 1 จะไปอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสัญลักษณ์ 1 จะไปอยู่ตรงนั้น พอเรายิงไปเรื่อยๆอ่ะมันจะ immune บอสจะอยู่ในขั้นตอน immune ยิงไม่เข้า เราจะต้องเงยหน้าขึ้นครับ เห็นวงกลมสูงๆข้างบนไหม นั่นละมันจะมีสัญลักษณ์ทั้ง 4 ปรากฏขึ้น แล้วแต่ว่ามันจะ random ไปอยู่ที่วงกลมตรงไหน แล้วเราก็ต้องเอาตาเนี่ย มองหานะหรือไม่ให้เพื่อนขานว่าเอ้ยเสาที่ 1 อะไร เสาที่ 2 เป็นสัญลักษณ์ไหน เราก็ใช้ sniper ในการยิง ที่ต้องใช้ sniper เพราะว่าปืนอื่นเนี่ย เวลามันยิงแล้วมันจะทำให้มันเกิดการ splash พอ splash ปั๊บไปโดนสัญลักษณ์อื่นระเบิด มันก็จะทำให้ fail ครับ พอ fail ปั๊บมันก็ต้องยิงเริ่มยิงใหม่หมดเลย เดี๋ยวผมยิงไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะ เนี่ยอย่างเงี้ยพระจันทร์2ละ พระจันทร์2สี่เหลี่ยมเป็น4เนี่ย เราก็ต้องมองละ เนี่ยเจอละ นาฬิกาทรายเป็น1ผมก็ต้องเงยหน้าหาละไหนนาฬิกาทรายอันหนึ่งนะครับ ยิงไป พอยิงครบ4บล็อกก็จะเปิดให้ยิงมันได้ พอเรายิงมาแล้วอีกแป๊บหนึ่งมันก็จะเล่นอย่างนี้ต่อแล้วก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับในขณะเดียวกันมันก็จะ summon ลูกน้องระดับ elite ออกมาเรื่อยๆเริ่มต้นที่ไอตัวนี้ นะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นไอตัวโย่งที่มันมี weak point ให้ยิงที่ขา3จุดเป็นจุดหนองของมันอะ แล้วถัดจากนั้นก็จะเป็นไอตัวที่มันเป็นระยาง ตัวระยางที่มันลอยได้ ถัดจากนั้นจะเป็นตัวโหดเป็นตัวค้างคาวครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่เคลียร์ลูกเราก็เคลียร์แม่ไม่ทันถ้ามัวแต่เคลียร์แม่ก็เคลียร์ลูกไม่ทันแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเรายื้อการสู้นานต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคือยิงไม่ทันฆ่าไม่ทันเนี่ย เสาพวกเนี้ยที่มันเคยมีแสงเนี่ย อัตโนมัติ auto เนี่ย มันจะไม่มีแสงแสงมันจะดับครับพอแสงมันดับปั๊บ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือเราจะโดน dot ที่มันจะไหลๆไปถึง10 dot นะ เราก็ต้องรีบฆ่า elite พวกนั้นแล้วก็เก็บ ไอ้สีเหลืองแล้วก็เขวี้ยงใส่เสาให้มันสว่างคืนคราวนี้มันจะยากมากขึ้นซึ่ง ถึงจุดเนี้ย ผมก็แพ้ละเพราะว่า ในจังหวะที่ เราเดินไปเนี่ยแล้วก็หยิบเมล็ดอะ แอนิเมชันของตัวละครเรามันจะช้าครับไหนจะก้มลงกด F มาดึงเม็ดแสงเข้าหาตัวเล็งแล้วก็เขวี้ยง แล้วพร้อมกับโดนลูกน้อง elite ไล่ตามอยู่ประมาณ 7-8 ตัวมันก็สู้ไม่ได้แล้วครับผมก็เลย โอ้โห dungeon นี่ยากเหลือเกินคนเดียวไม่ไหวนะก็ต้องหาเพื่อนมาเล่นด้วยอย่างน้อย1คนครับ ไม่ใช่วงกลมไม่ใช่ สันเสี้ยว สี่เหลี่ยม เราโดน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  เอ้ยสายฟ้ามา สายฟ้ามา สายฟ้าลงนู่น
Allow us our rest.